สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ CSR TV และวันนี้ค่ะบีก็มีกิจกรรมการทำความดีของจิตอาสาจากองค์กรต่างๆ มานำเสนอคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ เมื่อพูดถึงตำรวจค่ะภาพที่เราคุ้นตานั่นก็คือถือปืนปราบโจรผู้ร้ายแล้วคอยเป็นหูเป็นตารักษาความปลอดภัยให้กับประชาชน แต่ที่สน.บางมดแห่งนี้ค่ะ หลังจากจบสิ้นภารกิจปราบโจรปราบผู้ร้ายค่ะ อีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญนั่นก็คือ ถือจอบถือเสียมปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัว ตามโครงการวิถีชีวิตพอเพียงตามรอยเท้าพ่อค่ะ
ผักผลไม้ปลอดสารพิษเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นองุ่นหายาก ผักกาดขาวเขียวสด มะนาวลูกโตๆ ใบโหระพาสุดดก ใบกระเพราละลานตา แม้กระทั่งลูกฝรั่งก็มี มองไปเห็นเป็ดเห็นไก่ฟักไข่หรือกบอบและปลาที่เวียนว่ายในบ่อน้ำทั้งหมดนี้คือวิถีพอเพียงของสถานีตำรวจนครบาลบางมด ที่จัดสรรพื้นที่2 ไร่ หลังสน.เพื่อเดินตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานไว้เป็นหลักการดำเนินชีวิตและทางรอดของสังคมไทย จากสภาพสังคมและเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไปสู่ยุคบริโภคนิยมเด็กเยาวชนรุ่นใหม่ข้าราชการตำรวจรุ่นใหม่หลายๆคนไม่เคยเห็นสภาพพื้นที่ที่เป็นสวนผลไม้ไม่เคยสัมผัสวิถีชีวิตเกษตรกรรมดังนั้นโครงการเรียนรู้วิถีพอเพียงตามรอยเท้าพ่อจึงเป็นอีกแนวทางในการดำเนินชีวิตซึ่งที่นี่ข้าราชการตำรวจและครอบครัวจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มาเรียนรู้ชีวิตแบบพอเพียงกับโครงการ รวมถึงตำรวจได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเมื่อว่างจากเวรยามและสามารถนำไปต่อยอดหลังเกษียณอายุราชการตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงต่อไปครับ
คือต้องเรียนให้ทราบนิดนึงในพื้นที่ของสน.บางมดนะครับมีความได้เปรียบนิดนึงคือเราจะมีพื้นที่ว่างซึ่งเป็นที่พื้นที่ของราชพัสดุ ซึ่งบริเวณด้านหลังของสน.เนี่ยเราจะมีที่ว่างอยู่ประมาณ2ไร่เศษ คือจากพื้นที่ว่างเนี่ยเราก็มีแนวความคิดว่ากำหนดโครงการนี้ขึ้นมาคือโครงการ วิถีพอเพียงตามรอยเท้าพ่อ โดยประเด็นหลักๆที่เราใช้ก็คือ เป็นการเทิดพระเกียรติ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเป็นประเด็นแรกประเด็นต่อไปก็คือทำให้มีอาชีพของข้าราชการตำรวจเองหรือครอบครัวเองนะครับเป็นการสมัครสมานสามัคคีนะครับแล้วก็สามารถนำมาเลี้ยงเป็นอาหารกลางวันสำหรับสวัสดิการข้าราชการตำรวจเอง แล้วก็พร้อมที่จะเป็นอาชีพนะครับพร้อมอาชีพให้กับตำรวจในหลังจากที่เกษียณแล้วสามารถดำเนินการต่อได้นะครับจากพื้นที่2ไร่เศษเนี่ยที่เรามีอยู่เราก็มาแบ่งดำเนินการไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงกบเลี้ยงปลาปลูกผักปลูกมะนาวแม้กระทั่งต้นองุ่นเราก็มีนะครับ
ตั้งแต่เริ่มโครงการในปี 2555 พืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้ ปลา กบ ที่เลี้ยงไว้ก็นำมาเสริมโครงการอาหารกลางวันให้กับข้าราชการตำรวจ หากเหลือก็แบ่งไปให้ครอบครัวตำรวจ และจำหน่ายในราคาถูกให้กับประชาชนในพื้นที่ต่อไป
ปกติแล้วเรามีโครงการสวัสดิการอาหารกลางวันให้กับข้าราชการตำรวจทุกวันนะครับทุกฝ่ายโดยมารับประทานอาหารร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดกันเราก็นำผลิตภัณฑ์ที่ได้จากงานเกษตรกรรมเนี่ยมาใช้ในการประกอบอาหารกลางวัน นะครับเพื่อเป็นอาหารกลางวันของข้าราชการตำรวจได้ก็เป็นการประหยัดไปอีกส่วนหนึ่ง นะครับ
เรื่องนี้ดีมากครับ เพราะว่า เราเรียนรู้จากตรงนี้เนี่ย จากเดิมๆเรารับราชการเราไม่ได้เรียนรู้การปลูก การเลี้ยงปลาหรือการทำอะไรเราไม่รู้พอเรารู้ตัวนี้มาปุ๊บเนี่ยเราไปปรับ พอเราเกษียณปุ๊บเนี่ยเราไปปรับใช้ได้เลย สามารถเป็น อยู่ในชีวิต ตัวเองที่ได้ กินได้ใช้ โดยไม่ต้องใช้ จ่ายใดๆทั้งสิ้น มันเป็นความรู้สึกที่ดีเพราะว่าเราต้องปลูกต้นไม้ การปลูกต้นไม้เนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วเพราะว่าอากาศมันจะดี อากาศมันจะดี มีน้ำดี มีดินดี มีอากาศดี จิตใจคนเราก็ดี มีน้ำสกปรก มีดินสกปรก มีอากาศสกปรก ใจคนก็สกปรก เพราะฉะนั้นเราทำใจให้มันสบายๆปลูกต้นไม้ สร้างออกซิเจนให้โลก มันเป็นความสุขที่ หาไม่ได้อีกแล้ว
สน.บางมดได้ยึดแนวทางตามกระแสพระราชดำริเพื่อให้ข้าราชการตำรวจในสังกัดและครอบครัวยึดไปปฏิบัติจริงในการดำเนินชีวิตรู้จักการพึ่งพาตนเองปรับใช้สถานที่สภาพแวดล้อมทรัพยากรที่มีอยู่นำมาพัฒนาปรับปรุงตลอดจนเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ให้กับประชาชน เพราะความตั้งใจนี้ทำให้สน.บางมดได้รับรางวัลโรงพักพอเพียงครับ
อันนี้เป็นรางวัลที่ได้รับนะครับถือว่าทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลให้กับเราคือได้รับรางวัลสุดยอดเกียรติตำรวจไทยสาขาโรงพักพอเพียงคือจากการนำแนวโครงการพระราชดำรินะครับมาใช้ในชีวิตข้าราชการตำรวจ ก็มีหลายๆผลิตภัณฑ์ที่เราออกมาไม่ว่าจะเป็นมะนาวกบปลาดุกนะครับแม้กระทั่งเป็ดเทศนะครับเรามีหมดจนถือว่าเราใช้พื้นที่ให้หมด นะครับแล้วก็สามารถเป็นสร้างอาชีพให้กับเราได้นะครับคือจากที่พูดมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าเรานึกภาพตามแต่เราอยากจะพานำท่านทั้งหลายไปดูในพื้นที่จริงของเราที่เราได้ดำเนินการนะครับ
ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นองค์กรหรือพลเรือนอย่างเราๆค่ะ หากน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เชื่อว่าความสุขอยู่ใกล้แค่เอื้อมค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาลงพื้นที่กันค่ะ ดูผลผลิต และดูว่าพ่อครัวโรงอาหารโรงครัวตำรวจนั้น เขาจะทำอาหารอะไรเลี้ยงเจ้าหน้าที่ตำรวจกันช่วงหน้าค่ะ
หากคุณผู้ชมได้เห็นสวนผักก็จะได้เห็นป้ายสีชมพูที่มีชื่อหรือกลุ่มผู้ดูแลผักแต่ละชนิดอยู่เห็นแล้วอย่าไปกลัวนะครับเพราะนี่คือป้ายชื่อผู้ดูแลของแต่ละแผนกเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนมีส่วนร่วมกับการดูแลผักสวนครัวของส่วนรวมและเรียนรู้การปลูกการเก็บจากเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการอบรมมาเป็นอย่างดี
เอ๊ะเขาว่ากันว่าสน.บางมดแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชม เขาจะมีขายผักกันตอนเย็นตำรวจยืนขายด้วยอะเจอแล้วเจอแล้ว
ครับ
ขายยังไงคะเนี่ย
เตรียมผักมารอขายไว้ให้นะครับนี่ครับ
โอ้ นี่ผักอะไรคะ
อันนี้ผักกาดครับ แล้วก็มีมะนาว
อ๋อผักกาด โอ้โหมะนาวช่วงนี้กำลังแพง
มีตะไคร้นะครับมีข่าครับ
โอ้โหราคาย่อมเยาไหมคะ
ราคาส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยตั้งราคากันนะครับครับเราก็แล้วแต่
อ๋อฮะ
ลูกค้าจะสนับสนุนนะครับ
งั้นถ้าหนูขอทั้งตะกร้านี้เท่าไหร่คะ
ก้านี้ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่จะสนับสนุน
แล้วแต่ให้เหรอคะ
ครับครับ
ขอฟรีได้ไหมคะโอ้ขอบคุณมากค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็คือสารวัตรค่ะผู้ดูแล
ได้ครับผม <chuckles> ครับ
โครงการวิถีพอเพียงตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันด้วย
ครับผมครับ
เดี๋ยวขอเดินชมสวนก่อนแล้วกันนะคะ
ได้ครับเชิญเลยครับ
สารวัตรค่ะทั้งหมดพื้นที่2ไร่ตรงนี้ค่ะ มีการแบ่งหน้าที่ดูแลอะไรกันบ้างคะเนี่ย
ถ้าจะดูนะครับ ชัดเจนก็ดูตามป้ายเลยครับการแบ่งพื้นที่ดูแลนะครับ
อ๋อ
แบ่งเป็นงานจราจรป้องกันปราบปรามแล้วก็ ทุกฝ่ายของสถานีครับก็จะมีธุรการ ป้องกันปราบปรามสอบสวนจราจรแล้วก็สืบสวนก็แบ่งแปลงผักกันออกไปครับ
อ๋อมีการแบ่งกันเรียบร้อยนี่คุณผู้ชมจะมีจราจรชุด2ชุดธุรการและป้องกันและปราบปราม
ครับ ครับ ครับ
คือไม่ต้องมาแย่งกันเลยดูแลกันเองเลยแบ่งกันเต็มที่แล้วเป็นไงคะ
ครับ ครับดูแลกันเองครับ
ปลอดสารไหมคะผักที่นี่
ปลอดสารแน่นอนครับสังเกตจากใบผักได้ครับจะเป็นรูที่หนอนชัยอะไรพวกนี้ครับเพราะเรา
อ๋อมีรู
จะใช้ไม่ใช้สาร เคมีทุกอย่างครับผม
แน่นอน ถ้าคุณผู้ชมเห็นพื้นที่โดยรอบในนี้ จะเห็นว่ามีเรือนชื่อว่าเรือนมรกต
ใช่ครับ
ซึ่งจะมีตำรวจเนี่ยค่ะ
อ่ะ
มาอยู่เยอะแยะมากมายจะไม่อยู่ในสน.กันสักเท่าไหร่ตรงนี้ยังไงคะมีการ
ครับครับ คืออย่างเนี้ยลักษณะนี้คือตำรวจที่ว่างเว้นจากเวรยามนะครับ
ค่ะ
ออกเวรกันมาก็มารวมตัวกันอยู่ที่นี่
ค่ะ
อาจจะสังสรรค์กันนิดหน่อยแล้วก็
อืม
ได้พูดคุยได้ช่วยกัน ทำพืชผักสวนครัวเลี้ยงปลาเลี้ยงกบกันไปเนี่ยครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือคนที่ว่างเวรถึงจะมานะครับใครมีภารกิจในการเวรยามก็ปฏิบัติหน้าที่ไป
โอ้โหนอกจากทุกคนได้ปลูกผักเลี้ยงปลา
ครับ ครับ
ทำกับข้าวกินกันเอง
ทำข้าวกินเองครับ
แล้วก็จะมีมุมที่แบบว่าพูดคุยกันดูมีความสุขมากๆ
ครับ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 มันเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีแบบหนึ่งนะครับ
โอ้โหเห็นบอกว่าผักวันนี้ค่ะสารวัตรขาจะทำกับข้าวให้ทีมงาน CSR TV ได้ลองลิ้มกันด้วยโดยฝีมือตำรวจ
แน่นอนครับ แน่นอนครับตำรวจแท้ๆเลยครับ <chuckles>
มีต้นกะเพราเนี่ยเราเก็บไปทำอะไรดีคะวันนี้
เออไหนๆก็มีกบแล้วมีกะเพราแล้วก็เดี๋ยวจะผัด
อ่ะ อ่ะ
กบให้ทานแล้วกันครับ <chuckles>
อุ๊ยมีเมนูอะไรเด็ดบ้างแนะนำไหมคะวันนี้ที่จะทำให้อะค่ะ
ตอนนี้ที่เด็ดๆก็กะเพรากบเนี่ยครับที่เด็ดที่สุดครับ
เห็นแล้วตอนนี้คุณผู้ชมเริ่มอิจฉาบีและทีมงานของบีแล้วค่ะงั้นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยเด็ดกะเพราไปฝากพ่อครัวกันดีกว่าค่ะสารวัตร
ครับ ได้ครับได้ครับ
มาเลย สารวัตรค่ะบีเด็ดไม่เป็นนะคะ
เดี๋ยวเรา อ๋อเดี๋ยวเราจะเด็ดกะเพราไป
สอนหน่อยได้ไหมคะ ผัดกบนะคะ
ผัดกบกันนะครับ
ค่ะ
เด็ดเด็ดก็ไม่ยากครับเด็ดถ้าเกิดอย่างเขาขายเนี่ยเขาจะเด็ดยันกิ่งยันโคนแต่เราถ้าเราไปทำเองเราเด็ดยอดๆเลยก็ได้ครับครับ
ค่ะ ค่ะ ยอดเลยยังไงดีคะ
ครับครับเดี๋ยวถือไว้ให้แล้วครับ
อย่างนี้ได้ไหมคะ
นี่ครับเด็ดยอดยอดมาอย่างเงี้ยได้ครับ มันจะอ่อน
สารวัตรขาบีว่า กะเพราของเราวันนี้น่าจะพอควรกับผัดกบของเราแล้ว
ๆครับผม
เราไปให้พ่อครัวกันเลยดีกว่าไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
ครับครับเชิญครับ
มาถึงเรือนพ่อครัวของเราแล้วค่ะ เรือนมรกตเราเก็บผักมาเยอะแยะเลยพ่อครัวทำอยู่เลยค่ะสารวัตรค่ะ
ครับ ครับ
พ่อครัว ทำเมนูอะไรอยู่คะ
ครับ กบผัดกะเพราครับผม
พอดีเลยขาดกะเพรา
โอ้ยอันนี้นี่กะเพรา
ผัดกะเพรา
มาให้พอดีเลย
มาแล้ว
เอากะเพราให้เด็กหน่อยเด็กเยอะๆหน่อย
เอาผักมาส่งเอาผักมาเลยค่ะ
อืม ครับ
นี่ วันนี้มีเมนูอะไรให้กับชาวสน.แล้วก็ชาว
ผัดกับ
CSR TV บ้างคะ
อ๋อวันนี้มีกบ ผัดกะเพรา ขี้เมาแล้วก็ ปลาร้าทรงเครื่อง แล้วก็ ผัดผักไข่
โอ้โห
ไข่
อร่อยไหมคะ
ผัดเนี่ย โอ้โหรับรองได้ รับรองสุดยอดของความอร่อย
อยากทราบว่าแต่ละมื้อที่ทำเลี้ยงคนในสน.นี่ได้ทั้งหมดกี่ชีวิตคะ
ก็ อ๋อประมาณ70-80 คนได้สบายเพราะคนที่ทำงานอยู่สบายมากครับ
เป็นไงบ้างคะภูมิใจกับตัวเองยังไงบ้างคะพ่อครัวคะ
ก็ดีได้เห็นคนอื่นได้กินแล้วมันก็สบายใจมันสบายใจ
โอเคงั้นสารวัตรคะเดี๋ยวเราอะไปนั่งรอกันดีกว่าให้พ่อครัวเขาทำงานไปเนาะโอเคพ่อครัว
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
หนูเอามาให้แล้ว
รับกะเพราด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ไปนั่งรอดีกว่าค่ะ
เมื่ออิ่มท้องจากอาหารกลางวันของเรือนมรกตก็ถึงเวลาขายผักพอดี ซึ่งกว่าจะได้ผลผลิตมาขายต้องใช้เวลา 2-3 อาทิตย์เลยทีเดียว ทุกอาทิตย์จะมีคนมาถามอยู่เรื่อยๆว่าถึงเวลาขายหรือยัง ดังนั้นจะเห็นว่าแม่บ้านตั้งหน้าตั้งตามรอซื้อกันมากมายเลยทีเดียว
โอ้ผู้กองคะขายดีมากๆเหงื่อนี่ท่วมเลยขายดีจริงๆเราเปิดเป็นตั้งแต่5
ครับครับ
โมงเย็น
ครับ
แป๊บเดียวค่ะใกล้จะหมดแล้วค่ะคุณผู้ชม
ครับ ครับ
การใช้ชีวิตแบบวิถีพอเพียง ความสามัคคี ร่วมไม้ร่วมมือกัน ถ้าจะหาตัวอย่างที่ดีที่จะปฏิบัติตาม ไม่ต้องไปที่ไหนเลยครับ ที่สถานีตำรวจนครบาลบางมด ตั้งอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครนี้เอง คุณผู้ชมสามารถเรียนรู้ได้ เพราะสน.บางมดเขาเป็นสน.ยุคใหม่ที่ใส่ใจประชาชนจริงๆครับ
ความสุขอยู่รอบๆตัวเรานี่เองค่ะเพียงแค่เรารู้จักแบ่งปันใช้ชีวิตอย่างพอเพียงและเพียงพอแค่นี้สังคมรอบข้างของเราก็จะมีแต่มิตรภาพและมีความสุขค่ะ
โครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ หรือ UNPE ได้วิเคราะห์และคาดว่าในปีพ.ศ. 2573 อุณหภูมิของโลกจะเพิ่มขึ้นอีก 1.5 ถึง 3 องศาเซลเซียส ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่ระดับน้ำทะเลซึ่งจะขึ้นสูงอีก 40 ถึง 120 เซนติเมตร น้ำเค็มรุกล้ำเข้าสู่แม่น้ำลำคลอง น้ำใต้ดินและแหล่งน้ำจืดต่างๆ มากขึ้นทำให้ระบบนิเวศปรวนแปร ปริมาณน้ำฝนจะเพิ่มขึ้นร้อยละ 7-15 ทั่วโลก แต่มิได้กระจายไปทุกแห่งอย่างทั่วถึง เกิดลมมรสุมต่างๆอย่างรุนแรง เกิดการเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินตลอดจนขัดขวางการแสวงหาแหล่งพลังงานใหม่ๆ โลกของเราร้อนขึ้นทุกปี จะมีวิธีที่มนุษย์ตัวเล็กๆอย่างเราจะช่วยกันลดความร้อนให้โลกได้อย่างไร ช่วง CSR Green มีวิธีลดอุณหภูมิให้กับโลกแบบง่ายๆ ที่ทุกคนทำกันได้นำมาเสนอครับ เริ่มจากโต๊ะทำงานของคุณ ปรับ Desktop Wallpaper ของคุณให้เป็นสีเข้ม ยิ่งเป็นสีดำยิ่งดี เพราะช่วยประหยัดไฟมากกว่า รวมถึง Screen Saver ก็ตั้ง blank ไว้ให้หน้าจอดำสนิท และอย่าลืมปิดคอมพิวเตอร์เมื่อไม่ได้ใช้งาน เช่นตอนพักเที่ยงและตอนกลับบ้าน การชาร์จแบตเตอรี่มือถือโดยทั่วไปเสียพลังงานโดยเปล่าประโยชน์ถึง 95% เพราะเรามักจะเสียบสายค้างไว้ทั้งๆที่แบตเต็มแล้ว คุณรู้ไหมว่าถึงแบตจะเต็มแล้ว ถ้าไม่ถอดออกมันก็ยังกินไฟอยู่ ฉะนั้นเวลาแบตเต็มก็ให้ถอดสายออก มิฉะนั้นจะเสียไฟไปโดยเปล่าประโยชน์ ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้และถอดปลั๊กด้วย รวมถึงหลอดไฟก็ควรเปลี่ยนหลอดไส้เดิมให้เป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์ประหยัดไฟหรือ CFL แม้ราคาสูงกว่าแต่ก็ประหยัดไฟมากกว่า แถมอายุการใช้งานก็ยาวนานกว่า คุ้มค่าและประหยัดไฟมากครับ การประหยัดน้ำควรเปลี่ยนก๊อกน้ำที่บ้านให้เป็นก๊อกแบบเพิ่มฟองอากาศเหมือนก๊อกน้ำที่ใช้ในศูนย์การค้า เพราะน้ำที่ไหลออกมาจะมีฟองอากาศออกมาด้วยทำให้ดูเหมือนมีน้ำเยอะ แต่จะประหยัดกว่าก๊อกน้ำธรรมดาถึงครึ่งหนึ่ง และเวลาใช้น้ำที่อื่นที่ไม่ใช่บ้านเรา ก็ควรจะประหยัดด้วย ไม่ใช่คิดว่าของฟรี หรือเวลาไปพักตามโรงแรม ก็อย่าคิดว่าใช้ให้คุ้ม เพราะทำแบบนี้แหละโลกถึงร้อน ขอขอบคุณ www.greentheearth.info ที่ให้ความรู้วิธีการลดโลกร้อนนี้ เพราะโลกนี้เป็นของเรา พวกเราทุกคนจึงควรมีส่วนในการช่วยกันดูแลครับ
สังคมไทยอยู่ได้เพราะยังมีคนดี เพราะคนดีค่ะที่ทำให้สังคมไทยยังน่าอยู่สำหรับวันนี้ค่ะรายการ CSR TV ก็หมดเวลาลงแล้ว คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ทุกวันอาทิตย์สำหรับวันนี้บีขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ผมคิดมาจาก คำของเม่งจื้อ ฟ้าดินไม่ได้สร้างใครให้มาเป็นยอดคน คนหนึ่งเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วดูแลตัวเองได้ดีแล้วมีเวลาเหลือ ฟ้าดินก็ส่งครอบครัวมาให้ดูแล เมื่อดูแลตัวเองได้ดีแล้วดูแลครอบครัวได้ดีแล้วมีเวลาเหลือ ฟ้าดินก็ส่งประชาชนมาให้ดูแล เพราะว่าหน้าที่ดูแลประชาชนเป็นหน้าที่ของฟ้าดิน ก็คิดแค่นี้กำลังทำหน้าที่ อีกส่วนหนึ่งให้ฟ้าดินอยู่